สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของผมนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูสัตว์นะครับ และให้ท่านผู้ชมคิดเห็นและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และจะให้ผมเล่นตัวอะไร มาดูกันนะฮะ นี่นะ นี่ทุกตัวนี้ผมก็แต่งนะฮะ นี่นะฮะ อาวาน นี่ นี่นะฮะ คล้ายๆมังกรผมก็ไม่รู้แหละ ใส่ราชาไปก่อนนะฮะ นี่ก็ตัวผมเล่นเมื่อวานนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบใจนะฮะ จะชอบใจหรือไม่ชอบก็ตามใจ ตัวนี้มันก็จะมีพลังดูดนะฮะ แล้วก็จะมีลูก แล้วก็จะมีตัวนี้ นี่นะฮะ มันก็จะช่วยกิน ตัวนี้ก็จะช่วยกิน ตรงนี้ก็จะพิเศษหน่อยตรงหุ่นยนต์ฮะ มันจะช่วยเรา ยักษ์นะฮะ ได้จัดแต่งได้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นตรงแต่งนะฮะ เออ ตรงนี้นะ ตอนนี้ผมเล่น แค่นี้ครับ ทีนี้ผมก็จะมาให้ดูนี่ ปลาไฟฟ้านะฮะ อืม นี่ก็ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ แต่รู้แค่มันเป็นน้ำแข็ง นี่ก็ปลาหุ่นยนต์ เนี่ย ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ อืม ตัวนี้นะครับ อ่า ต่อนะฮะ นี่นะฮะ ว้าว เทไปครับ นี่อันนี้ก็จะออกแนวเนิร์ดเนิร์ดเออหน่อยครับ ถ้าใครเนิร์ดผมก็ไม่ไม่ได้ด่านะครับ อันนี้มันเป็นกับสัตว์เองครับ ผมก็ไม่รู้ความสามารถของเขา อันนี้ก็จะเป็นปลาผีนะครับ โอ้ย ตอนนี้ผมร้อนมากนะครับ อยู่ในบ้านกับแม่กับยายกับผมนะฮะ พ่อไปทำงาน นี่นะฮะ ตัวนี้มันก็จะมีมันก็จะกากๆหน่อยสำหรับใครมาก็จะเป็นสำหรับ ถ้ามันจะกินอะไรมันจะได้ไม่ตกใจ ผมไม่ชอบ ผมชอบแค่กัดนะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นปลานะครับ ชื่อของผมคือ เฟส ชื่อจริงเตชิน นามสกุล จันทคุณนะครับ ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ลาก่อนเด้อท่านผู้ชม